นมัสการ คุณท่านพระคุณเจ้านะครับ มาถ่ายรูป ทางนี้ก็จะเป็นประโยค3สาธุ สู้ๆหลวงพี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูนะครับว่าประโยค1 2จะเป็นยังไง ตอนนี้วิถีชีวิต Dekwat Channel นะครับ ก็กลับมาเหมือนเดิม ยังคง รู้สึก ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อยังนั่งที่เดิมนะ จากที่ได้ ยังไม่ไปไหน นะครับ ต้อนรับ คณะ ถ้า ไหว้กราบ บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อตลอด เวลานะครับในช่วงวันนี้ วันสอบของ วันแรกนะครับ15 มีนาคม ขออภัย15 กุมภาพันธ์ครับ เดี๋ยวดูต่อ ฝั่งนี้จะเป็นประโยคอะไรนะครับ ในสายของปริยัติธรรมครับ สอบ บาลี ธรรม ฝั่งทางนี้จะสอบประโยค4ครับ นี้ประโยค4ครับ4เดี๋ยวเราจะไปดูประโยค อื่นๆบ้างนะครับ สาธุอนุโมทนา กับบรรยากาศช่วงบ่ายครับบรรยากาศเย็นสบายสบาย ร่มรื่นนะ นี่เห็นไหมครับเป็น <laughs> ที่พักให้กระรอกด้วยให้นกด้วยครับ สวยมากครับ นกจะเข้าไปนอนเข้าไปอยู่ก็ได้นะครับ กระรอกบางวันจะวิ่งมาแถวนี้นั่น ครับ เราไปดู ประโยคอื่นบ้างนะครับ พระเดชพระคุณ ครูนะครับ สาธุ ครับนมัสการครับผม เดี๋ยวไปดูประโยคอื่นบ้างนะครับ เผื่อท่านใดสนใจ เข้ามาศึกษาสาย พระปริยัติธรรมนะ คือการบวชเรียนนะครับ นี่ฮะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นประโยค 1-2 ครับ เยอะหน่อย ครับ มีทั้งพระคุณเจ้าและพี่เนนน้องเนน ก็มาสอบด้วย นะครับ ค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ฝาก ท่านใดที่สนใจ <laughs> เข้ามาบวชครับนมัสการครับ ครับผม นมัสการครับ ตอนนี้เด็กวิถีชีวิต Dekwat Channel นะครับ ก็พาท่านมา รับชมการสอบบาลีประโยค 1-2 ครับ เพื่อ ที่เป็น พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทท่านใดที่อยากจะ เข้ามาศึกษาอยากมาบวชเรียนนะครับ ก็สามารถ เป็นทิศทางของการ เรียนรู้ได้เหมือนกันนะครับ วันแรกครับ ขอนมัสการขอทุกรูป โชค ประสบกับความ สำเร็จ ในการเรียนการศึกษาครับสาธุครับ ยัง คิดถึงหลวงพ่ออยู่ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อ พระพรหมวชิรโมลีนะครับเดี๋ยวไป ท่านนิดหนึ่ง ประโยค3นะครับ ทางนู้นประโยค4 1 2 3 4ครับประโยค 1 2ข้างในประโยค3อยู่ฝั่งนี้ประโยค4อยู่ทางด้านนู้นข้างๆอุโบสถ จะมีการสอบ3วันด้วยกัน อ๋อ ถ้าอยู่ใต้ร่มไม้ช่วงบ่ายนี่ก็จะ เย็นสบายครับนี่ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นั่งนานเหมือนกันนะครับ รวม2 ชั่วโมงได้ ท่านไหนที่อยากจะมากราบขอพรกราบสักการะ ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ ที่ วัดศาลาลอยพระอารามหลวง กราบสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี เจ้าวาด วัดศาลาลอยพระอารามหลวง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 ครับ พระเดชพระคุณตอนนี้สิริมายุก็ 90 นะครับ 90 ปีแล้วนะครับ แต่ดูยังแข็งแรงนะครับ ดูยังแข็งแรง พระเดชพระคุณบวชตั้งเป็นสามเณรนะ คุณท่านพระเดชพระคุณท่านอยู่ในกรม ร่วม กาสาวพัส นะ ทั้งชีวิตของพระคุณท่านได้เลยครับ พอพูดอย่างนี้ขนลุกแล้ว
ให้เท่าไหร่นะ 7,000 เดี๋ยวนี้นะ
สุรเสียงของพระเดชพระคุณท่านนะครับพระพรหมวชิรโมลี
ตั้งหรือยังเนี่ย ได้หรือยัง
เรียนธรรม9ประโยคด็อกเตอร์ พระพรหมวชิรโมลีนั่นเองครับ ถ้าท่านเคยดูรายการ VIP พระเดชพระคุณท่านเคย ไปร่วม ในรายการนี้อยู่เหมือนกัน ในช่องนั้นบอกว่าหลวงตาด็อกเตอร์ครับ พระเดชพระคุณท่าน ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ขึ้นรถไฟไปเรียนที่กรุงเทพมหานคร นั่งรถไฟไปเรียนนะครับช่วงนั้น อายุ 70 80 กว่าช่วงนั้น ขึ้นรถไฟจาก สุรินทร์นะครับไป เรียนที่กรุงเทพครับ จน จบ หลักสูตรครับ เป็นด็อกเตอร์ครับ
ให้เป็นหมื่น บาลีเราไปให้เขา400-500 1,000 2,000 โอ้ มันเหตุการณ์ของโลกมันจำเป็น บิณฑบาตบ้างไม่บิณฑบาตบ้าง เราก็จะต้องเตรียมบทเรียน
นามเดิมของพระคุณท่านนะครับ หลวงพ่อทองอยู่ ญาณวิสุทโธ ญาณวิสุทโธ ปท เปรียญธรรม 9 ประโยค พทบ พุทธศาสตร์บัณฑิตนะครับ เกียรตินิยม ขออนุโมทนาด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากช่องวิถีชีวิตเด็กวัด Dekwat Channel ด้วยกันแล้วกันครับ กับการได้มา ครับ สักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลีในวันนี้ด้วยกันแล้วกันครับ กราบขอบพระคุณและขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยครับ